ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ผมมีเหยื่อตัวใหม่นะครับ ก็ เพิ่ง ยังไงอะบอกว่าเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะเพราะว่าตอนนี้คือ ก็ทำมานานแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับก็เพิ่งเสร็จนะครับเนี่ยครับ ก็ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าแร็พเตอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่า มันคล้ายๆแบบไดโนเสาร์อะ จะให้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด5สีนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ มาอยู่ขั้นตอนการ test นะครับ แต่ว่าเหยื่อน่ะสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ มี5สีนะครับ มีอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ เขียว แล้วก็ เทาดำๆนะครับ นี่ครับออกดำมาเทา สวยครับสวยทุกสีเลย อันนี้ก็เป็นสีทองครับผม แล้วก็สีม่วง อันนี้ตัวเนี้ย ผมจะเรียกว่าเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ดูตรงขอบ ข้างๆจะลองแบบสะเก็ดน้ำเงินครับ แต่ว่า นะครับสีนี้ก็สวยนะครับชอบเลยล่ะ โอเคครับ ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับ เป็น สำหรับ เอาไปเล่นปลาช่อนตัวน้อยนะครับ เป็นใบเคาะนะครับ ก็ เสถียรนะครับเคาะมินิครับ ก็ตีไปแล้วก็กอครับ จะมีเคาะแบบเบาๆครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะหาคลิปให้ดูครับ แต่ว่าเหยื่อตัวนี้ก็ใช้ล้อได้เลยครับ เหยื่อตัวน้อยๆครับผมดู น่าใช้มากตัวนี้บอกได้คำเดียว โอเคครับผม แร็พเตอร์ โอเคครับผม สวยละ แม่บอกจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเจอแร็พเตอร์ผม เหยื่อใหม่เหยื่อเด็ดนะครับ บอกได้คำเดียวมา เล็กๆนะครับ เคาะเบาๆ ไปไหนละ เฮ้ย เฮ้ยดันน้ำ โอ้ยตาย เห็นไหมครับ เห็นจังหวะที่ปลาดันน้ำไหมครับ คือ เป็นเทคนิคเลยอ่ะ คือถ้ามันดันน้ำมาแล้ว ตามเหยื่อมาแล้วเราลากเหยื่อมันนิ่งครับ มันจะไม่กัดครับ กระชากหนีหน่อยครับ กระชากคันปื๊ดแล้วก็หยุดนะครับเบาๆชะลอลาก กัดเลยครับเนี่ยครับ ปลา ค่อนข้างที่จะระแวงครับ ก็เป็นอีกเทคนิคครับ คือทำให้ปลากัดนะครับ เพราะว่า เราตีไปแล้วเรากองเงี้ย เรากองไม่เรื่อยปลาก็ดันน้ำตามไม่เรื่อยมู่ๆเรากระชากปุ๊บเนี่ย นั่นแหละ มันจะเป็นจุดพีคเลยคือว่าให้ปลามัน คิดว่าเหยื่อกำลังจะหนีเงี้ย นี่ครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับเนี่ย แร็พเตอร์นะครับก็เนี่ยครับ กัดเป็นติดนี่ครับจริงๆครับตัวนี้ก็เป็นเหยื่อตัวเล็กครับตัวเบ็ดเบอร์2นะครับตัวเล็กกว่าเม่นแคะนะครับแต่ว่า ตัวนี้ก็มีน้ำหนักดีครับหนัก6 กรัมเลยครับผม วัดเป็นติดเหมือนกันครับผมเป็นใบเคาะนะครับใบเล็กๆตัวนี้ก็งอเกือบ90นะครับแต่ไม่ถึง90งอตูดนิดเดียวครับเกือบถึง90งอให้มันโบกน้ำหน่อยครับมันจะตีน้ำครับผม ลากเคาะครับผมใบเคาะ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของผมครับผม แร็พเตอร์บอลลัว เขียวผมรู้เรื่อง สุดยอดครับผม โป๊ะมะโคตอนมาที่แรกมันก็ ยังไม่มีนะ ดูว่าหลอน อ่ะ ตีลงน้ำฟ้าๆนะครับ ไม่รู้ว่าหลอนหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ น้ำเป็นฝ้าก็ดีนะเราลองลากๆผ่านนะคือน้ำฝ้าหนาครับแดดแรงๆครับปลาเข้าไปหลบได้ ใช้เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับแร็พเตอร์นะครับ เหมือนมีแต่น้ำนะครับ เป็นคลื่นตามมาเลย แต่เมื่อกี้ผมก็ตีกระแทกน้ำแรงเกินหน่อยครับปลาจริงๆด้วย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ปั๊บ อยู่ป่ะ เช็คสายแล้วก็วัดนะครับ นึกว่าตัวเล็ก อันทับหลุดมือ ยืนได้เก่งข้อไหม ก็ไปสวยอยู่นะครับ เนี่ยครับ แรปเตอร์นะครับ วัดเป็นติดจริงๆครับผม ถึงจะเป็นเหยื่อตัวน้อยแต่ว่า โอเคเลยครับผมว่าโอเคเลยสำหรับผมนะ วัดปลาติดง่ายครับนี่ครับ ตัวเบ็ดแค่เบอร์2นะครับ เบอร์2กับเบอร์1คือแตกต่างกันแค่ เบอร์2แล้วก็1 1 1 โอครับแตกต่างกันแค่ช่วงสั้นนะครับสั้นช่วงยาวนะครับแต่ว่าหน้าฟางของตัวเบ็ดครับเกือบเท่ากันเลย แต่ว่าความสูงของตัวเบ็ดครับมัน เวลาแตกต่างกันหน่อยนึง นะครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับแรปเตอร์นะครับ หลุดออกจาก body เหมือนเดิมนะครับ วัดปลาติดง่ายครับผม นี่ครับ กัดรถคันวัดนะครับเหยื่อตัวเล็กครับ และอย่างคือตอนนี้ผมใส่เป็น2ใบนะใบเคาะนะครับ เป็นใบเล็กนะครับไม่ใช่ใบใหญ่ใบเล็กครับผมเหยื่อตัวเล็กมาก ก็เคาะเบาๆครับผม เรียบร้อย ไม่ใช่เม่นยักษ์ แรปเตอร์ ร้อนโอเคครับ ก็เร็วๆนี้จะอาจจะเจอกันก็แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนครับก็รอชมคลิปไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ เม่นเอ้ยไม่ใช่แกแรปเตอร์โอ้ขึ้นกิฟ แบบนี้ก็ มีโอกาสฉีกสูงครับ โอเค สุดยอดครับผม จัดไปก็ ไปตรงนี้ต่อครับเสียงดังเลยครับเขาสูบน้ำอยู่ ลองเหยื่อตัวใหม่นะครับ โคตรดัง ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับเป็น แรปเตอร์นะครับเหยื่อตัวใหม่ของผม ดูดำน้ำครับผม กัดดีครับผมก็ เป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับใบเคาะ ปลาเหมือนปลาเป็นแผลไงกันไม่รู้อะนะครับ ปลาเป็นแผลนะครับก็เดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับ ก็เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับ แรปเตอร์ครับผมก็เป็นเหยื่อใบเคาะนะครับตัวเล็ก ก็ วัดปลาติดดีมากครับผม ผมจะถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยไปนะครับ ปลาเป็นแผลครับถ้าไม่เป็นแผลก็จะเอาอยู่ครับ เนี่ยครับเป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับใบเคาะนะครับนี่ครับ ตัวเบ็ดไม่ใช่ตัวเบ็ดครับตัวเบ็ดก็มีเก็บตรงร่องนี่ครับร่องเล็กๆครับก็ ใส่ไป2ใบครับ ใบดัดนิดหน่อยครับดัดเล็กน้อยครับดัดตูดใบเล็กนิดเดียวเองก็นะครับเคาะเบาๆเล่นปลาช่อนครับผม แรปเตอร์ครับผมอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ มี5สีครับผมก็เดี๋ยวลองสีนี้ไปเรื่อยๆก่อน ก็เร็วๆนี้ครับอาจจะมีออกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนครับรอดูก่อนตอนนี้น้ำไม่ค่อยมีด้วยครับ แล้วก็หมายไม่ค่อยมีตกก็ยังไม่อยากออกครับผม โอเคครับผม แรปเตอร์ ยอดครับผม